ครับสวัสดีพี่น้องป้องปลายสุภูสุคนนะครับ พบพ้อกับผมบ่าวศักรินทร์อีกเช่นเคยครับ มาเมืองอันนี้พี่น้อง นี่มาเมืองนี่ใกล้ๆใกล้ๆนี่อันถือแยกถือลอตเตอรี่รางวัลที่ห้าใบหนึ่งมันก็ได้อยู่สองหมื่นไปแลกเขาก็ให้อยู่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเนาะนะครับ
อืมบาทละห้าสิบเขาหักเอา
ก็เลย บาทละห้าสิบตังค์เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ถามก่อน
ก็เลย ฮะ
ไปได้เลขมาแต่ไส
จักไม่ใส่ดอกได้มาได้ทุงสี
ลุงศรี
ซื้อลอตเตอรี่อยู่ทุงสี ก็เลยก็ซื้อของใส่บาตรแหน่ซื้อของให้เลี้ยงบุญบ้านเพิ่นแหน่ก็มาให้แม่แม่เจ้าของก็เลยซื้อข้าว
อืม
เดี๋ยวล่ะ
กับข้าว
นี่ก็วันพาไปเลยเฮ็ดหยังน่ะเฮ็ดหยังนั่น
อันนี้ยาย อันนี้กับข้าวนะ
น่ามันเฮ็ดหยัง
อืม
ได้หยัง
ว่าอันนี้ซื้อมาให้บ่ให้เฮ็ดกับข้าวยามมื้อแลง
เพิ่นบ่ให้แม่เพิ่นเฮ็ดกับข้าวค่ะ
นี่เฮ็ดเป็นหยัง
ป่น
ซื้อเขาว
อืมซื้อข้าวให้แม
เขาวไหมนี่
่
เออวันนี้เขาไม่ละเขาหน้าปาง
อื้อหืองูเหี่ยว
เขาหน้าปาง
บ่แม่นเอามาใส่หนี้แม่ตั่วนี่
บ่
<laughs> แม่นอยู่บ่แม่
หายกัน มันสิว่าหายกัน
เดี๋ยวสักก็สิว่าหยังก่อแม่
มันสิว่าหายกัน
มันสิว่าหายกันกับหนี้แล้ว
อืมก็ดีที่นี้มันไปอันโทษตามมันเบิ่งอืม
ถือบ่หลาย
อืม รอบนี้เพิ่นให้ส่ำนี้รอบหน้า
เออ อืม
อาจเป็นรางวัลที่หนึ่งก็ได้เอาเด้อ
บ่ได้หลาย แม่นรอบหน้าก็สิถือรางวัลที่หนึ่งบ่ลักบ่จักดอก
พาแม่เฮ็ดหยังอยู่ไสล่ะเนี่ย
ให้เราเงินมานี่
เงินหยัง
เงินให้แม่แล้ว
เฮ็ดหยังนั่นนั่นนั่นโอ้
อุยตายลูก
ยลูก
หลานแลนลม
ลูกลูกลูกข้าง
บ่เจ็บบ่เจ็บแปะแปะแปะ
มันจะใส่ อีหนิงมันจะใส่มันตัวเสียนี่
แปะ แปะแปะ
แม่แม่น่าสิรับโอนนะ
อืม
ให้น้องกดมาให้ก็
อืม
โอนให้น้องกดมาให้เอา
ให้สองพัน
อืม
ให้สองพัน
อืม
มัน
อืม
กูก็บ่ได้เหลือหยังดอกกูก็ซื้อซื้อของหลายเติบอยู่
เพิ่นซื้อของมา อั่น เพิ่นสิไปล้างแอร์
ของใหม่
ไปล้างแอร์
ซื้ออุปกรณ์ล้างแอร์
อย่างเอของเอ
อืม แอร์เจ้าของ
ล้างแอร์เจ้าของนำ
ไปจะไป ไป
รับจ้างนำแหน่
รับจ้าง
แอร์ ผอ.
อืมบ่ต้องเฮ็ดกับข้าวซื้อมาแล้ว
ได้มา
เออ
อืมเพิ่นว่าให้แม่ไปเฮ็ดข้าวอืม
ป่นปลาแกงหน่อไม้แกงจืดอิหยัง
มันคือนางแต่สิโตนเถอะนี่
อืม
เนี่ย
มันก็น่าจังสัน
ซื้อนมบ่ซื้อนมบ่ซื้อนมไปซื้อนมไป
โอ
เอาพี่น้องซ้ำนี่ละครับ
้
เอาเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับ
ขอ
อืม
ขอพรกับแม่ได้รางวัลนะถึง
อืม
ขอคุณขอคุณ
เขาบอกว่าการพนันเป็นสิ่งไม่ดีสันมันเป็นการพนันเป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ
เดี๋ยวจะดวง
หวย ก็เอากระซื้อ
เอามา
ถ้า
ลอตเตอรี่ดอก
มามามาลูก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 
ถ้าผู้ที่ถูกเนาะซื้อใบเดียวก็ถูกดวง ดวงกำลังมาคิดดีทำดีนั่นแหละเอ้
นะ
อืมๆๆ
ย
อันพ่อใหญ่หนึ่งเด้
เนี่ยอีกอะ
ว่าแต่เราจักปีแล้วคนเรียนนี่ใส่หน่อยลูกผูก็ไปกินเหล้าเก่ง
ยาวแล้วบัด อืม
ก็ถืออันเลขอันนั้น
อืม
โอ้
สองตัวข้างหน้า
บัดนี้ก็อันเด็กท้ายสามตัวเราไปนอนเทิงสายไฟหนูอ๋อเดี๋ยวเบิ่งข่าวแล้ว
เออ หมู่ก็ไม่นอนน้ำก็นอนมารับว่าคืนพอแจ้งย่านเขาร้อยเอา
โอ้ยอย่าสิไปหาเห็ดเด้อสักกะริน้
โอ ย
พูนนอนตายบักม่วงพูน
โอ้แต่ว่า
แม่ง ถือรางวัลที่หนึ่งก็ย่านหมู่เอากับบกขึ้นไปนอนเทิงปลายนั่นย่านเฮียลงมา
แต่แรกอะ สินอนอยู่เฮือนก็บ่ย่านบ่นอนได้ย่านเขามาปล้นมันก็ยังบ่คนกินเหล้า
ครับครับเอาครับ พี่น้องสำนี้แล้วครับ
เออๆๆไป
สำหรับคลินิกคดาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ